เฒ่าชุมเลิง
โอ
แม่เฒ่าซุ่มเลิ้ง
เออ เออ
แม่เฒ่าซุ่มเลิงพี่น้องเอ้ย
เออฉันไหนเออ
โดย อายุเท่าไรเจ้านะแม่เฒ่าตอนนี้นะแม่ใหญ่
ฮะ
อายุเท่าไรแล้วเจ้านะ จักอยู่บ่ อายุเจ้าจักปีแล้ว
บ่จัก
บ่จัก
ลูก เออบ่จักแม่บ่จักอยู่ผู้เดียว
โอ้
อยู่ผู้เดียว
ให้หนึ่งข้าว
ลูกหลานบ่มี
ให้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กินแต่ละมื้อ
นึ่งเองนี่แหละไอ้ที่ไหนมาเลี้ยงอะเพื่อไปใช้ใช้จังว่า
หนึ่งเอง โอ
บ่มีเดียวนี่หันอยู่
้
โอ้เอาลูกคนมาเลี้ยง
ซื่อๆนี่
มาเลี้ยงแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปทุกที่
มาเลี้ยงเอา
เพิ่นเพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้ผู้เอามา
จากไปทางไหนทางไหน
เพิ่นน่ะเนาะ
บ่ลีบ่เตียง
เอาจัง
บ่ดีบ่เตีย
แบบนี้บ่
เออแล้วก็ตะกี้หันกับเพื่อนนี่หันกับ
ไผ
สาวบุญ
โอ้จำได้จำได้โอ
โอ้แสดงว่าความจำเรา
เออเออ
้
อย่างนั้น
เออ
ความจำเพิ่นยังได้อยู่
โอ
เออฉัน
พี่น้องเอ้ย
้
ไหน
หากันเนาะเอ้า
อาสมทบเด้อ
คนละเล็กละน้อย
เด้อนะแม่เด้อเนาะ
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะแม่ใหญ่เด้อให้อ้ยู่ดีมีแฮงนะบัดนี้นะ
โอ ย อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อืม
ด้วย
จังได๋ก็
ดีดีแฮะ
สู้ๆแม่เอ้ยเนาะ
อ่
ใจไหล
อ้า
าโตพี่น้องเนาะ
วโด
ให้ลาภให้รวยไปเพื่อหน้าลูกเอ
โด
เจ้า
โด
อา
้
สา
ทางลูกกสมทบน้ำแม่ใหญ่
ย แย่งแค่ขอบ
พอได้ซื้อยาซื้อ
โดย
แม่ฮะ
กินแม่ใหญ่ฮะ
อ่
แม่น
จ้า
า
แล้วก็ชื่อยา
ยายัง
อืม กราบทักทายสำบายดีสบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาตาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับเบาตามื้อนี้กับพ่อแม่พี่น้องเลยมาที่หมู่บ้านน้ำใส หรือว่าทางเบาตาก็บ่เคยมาจักเทื่อหรือว่าได้มาหาทางแม่เฒ่าคนหนึ่งหรือว่า ทางเบาเตียงเพิ่นได้มาหาแม่เฒ่าเพิ่นแล้วเนาะ ทางเบาทากันเบาทาก็ได้มาครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอาจ้ะทางเบาทาก็สิได้กลับไปหาทางแม่เฒ่าเพิ่นก่อน เห็นแต่ทางไอ้เตียงเพิ่นมาหาเนาะ มื้อนี้ทางเบาทาก็ได้มาเป็นครั้งแรกเลย หรือว่าอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเลย เด้อ โอ้ เรือนซานมันส่องเพิ่นก็วาดเป็นคนปลุกให้ อ๋อเด้อ
โดยแม่ตู้ขออนุญาตถาม
โดยสบายดีไหมตู้
โอ้
อยู่กับไผเจ้าน่ะ
โดยอ่ะสำบายดีเด้อมีตู้เด้
เดียว
อยู่ผู้เดียวกินข้าวกินน้ำกับหยังแต่ละมื้อนี่แม่ใหญ่
อ
เออ อยู่ผู้เดียวลูกเอ้ยเจ้า
โดยอยู่ผู้เดียว้
โอ ยอยู่ผู้เดียวลูกหลานไปทางไหนเบิดฉันแม่ใหญ่
จะไว้ บ่มี
บ่มีลูกหลาน
บ่มีลูกมีหลาน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
จะว่า เออ
โอ้สำบายด
โดยสีบายดีบ่สุขบ้านเฮา
เนาะ โดย
เจ้าสบายดีคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย
อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
เอาสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อสบายด
เออี ชีวิตที่ไหนสบายดี
อ่า
โด ย
โอ้ย
อยู่ผู้เดียวนอนผู้เดียวกินผู้เดียว
อ่า
เอ้า
อยู่ผู้เดียว
โดย
ลูกหลาน
นั่งผู้เดียว
ลูกหลานไปใส่บด
นอนผู้เดียว จะได้ตีกัน
ลูกได้สั่น
เออ
ลูกหลานบ่มีบ่มีตุ
ลูกหลานลูกหลานน่ะบ่มีบ่
เอาขออนุญาตนำเพิ่นน่ะหูเสียงดังเนี่ยจะหน่อยให้ถามดังๆเด้อพี่
บ่มีแล้วคันว่าโอ้ยฉัน
โอ
น้องเฮา
หา
โดยโอ
้ เพิ่น้บ่ได้ยินทางแม่ตู้เฮาฮูบ่อยากได้ยินปานใดบ่
เออ ฮะ
บ่อยากได้ยินปานใดบ่
บ่ได้ยินปานใด
โอ
โอ้้
ตาก็บ่เห็นหุงลูก่เอ้ย
บ่าวชุกนี ฮู้จักชื่อเพิ่นนะบ่ชื่อแม่เฒ่านะบ่นี่ฮะ
ยังบ่ได้
เออ
แม่เฒ่าหยังก้อนี่
ฮู้เด้
เออ
น่ะ
ชื่อจังใด
ตาก็บ่เห็นหุงปานใดแล้ว
เจ้าซื้อหยังก็แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเจ้าชื่อหยังแม่เฒ่า
บ่บุมัว
โดย
ฮะ
เจ้าซื้อหยังก็
แม่ตู้เจ้าชื่อว่าจังได
ฮะ
ชื่อว่าแม่ตู้หยังน้อ
เออ
ซื้อแม่เฒ่า
แม่เฒ่าชุมเลิงเลย
แม่เฒ่าชุมเลิง
ฮะ
จ้า
โอ
แม่เฒ่าอืม
แม่เฒ่าสม้เริงว่าว่าแม่
แม่เฒ่าชุมลุง
อายุ
ตู้กำบ่แม่นว่า
ฮะ
ว่าแม่ตู้กำนี่บ่แม่นว่า
แม่เฒ่าชุมเลิง
แม่เฒ่าชุม
โอ
เออเอ้อ
เลิง
แม่เฒ่าซุ่มเลิงพี่
อ่
เออ
น้อง
า
จังไดเออ
เอ้ย
อายุเท่าไรเจ้าน่ะแม่เฒ่าตอนนี้น่ะแม่ใหญ่
ฮะ
อายุเท่าไรแล้วเจ้าน่ะ จักอยู่บ่ อายุเจ้าจักปีแล้ว
บ่จัก
บ่จัก
ลูก เออบ่จักแม่บ่จัก
โอ้
เบิ่ง
แต่
ลูก
นี่
แต่ว่าเฮือนหลังนี้น่ะแม่ตู้อยู่ผู้เดียวหรืออยู่กันหลายคนอยู่นี่
เออเบิ่งเอา เออจ้า
อยู่จะคนนี่เฮือนหลังนี่น่ะแม่ใหญ่
อยู่ผู้เดียวบ่แม่แม่ตู้นี่
อยู่คนเดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ไผหนึ่งข้าว
ลูกหลานบ่มี
ไผหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กินแต่ละมื้อ
นึ่งเองนี่แหละไอ้ที่ไหน
หนึ่งเอง หนึ่งแล้ว ให้ไปหาของอยู่ของกินมาให้ทั้งแม่ใหญ่เฮา
ฮะฮะ
ไปหาของอยู่ของกินนี่ไผหามาให้
ของอยู่ของกิน
แต่ว่าลูกหลานนี่แหละช่วยโอ้ยจะว่า
โอ้ ลูกหลานทางใด
ลูกหลานคือว่าที่แหละ
โอ
โอ้แบบคือพวกลูกพวกหยังมาสิบ่
้
จะว่านี่เลย
อืม
อ
ลูกหลานคือแบบแต่เฮานี่มาแบบนี้
ืม
โอ
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
้
ไหนานี่บ่มีเลยเนาะไหนานี่เนาะแม่เฒ่า
อ๋อ
ให้นาก็บ่มีหัวควายก็บ่มีลูกเอ้ยแม่
โอ้
ถามถิ่นกำเนิดแล้วเรามาแต่ใส่คือว่าบ่มีคนลูกคน
สิให้ทุกข์แท้จังว่า
โน
หลาน
เออจังว่านี่
ถิ่นกำเนิดเจ้านี่มาแต่บ้านใดเมืองใดแม่เฒ่า
ฮะ
ถิ่นกำเนิดที่เจ้ามาแต่บ้านใดเมืองใด
บ้านเกิดเมืองนอนแต่กระแต กกแต่ก็
ปู่แต่ปู่ที่กี้เจ้านั้นอยู่บ้านใด
เออ เออบ้านนี่หันอยู่บ้านนี่แหละ
แม่น
อยู่บ้านนี่
อยู่
เออ
แล้ว
บ้านนี่เลย
บ้านนี่แหละ
เฮ็ดได้จังว่าบ่
เอ้า
เออ
มีลูกมีหลานเนาะ
เออก็บ่มีหยัง
เนาะ
ถ้าแม่ใหญ่นี่บ่ได้เคยเอาผัวเอาลูกเอาผัวบ่
เอาแล้วเอาแล้วก็มาแล้วบ่
โอ
เออ
ได้เลย
้
จ้ากันเลยกับมาเลยบ่
โอ้ได้ลูกน้ำกันจะโกคนแหละ
บ่มีลูก
โอ
บ่มีลู
้
เออบ่มีลูกลูกก็ตายจนเบิด
กบ่มีลูก โอ
โอ
จะว่านี่ได้
โอ
้
เออ้
บ่ได้เอาลูกคนมาเลี้ยงบ่
เออเออเออแล้วก็เอาลูกผมมาเลี้ยงเอาเพื่อก็ไปใช้จะว่า
ฮะ โอ
ก็บ่มีเดี๋ยวนี่หันอยู่
้
โอ้เอาลูกคนมาเลี้ยงมาเลี้ยงแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปทุกที่
ซื่อๆนี่ มาเลี้ยงเอา
เพิ่นเพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้ผู้เอามา
จักไปทางไหนทางยาแม่ก็บ่จัก
โอ้เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งมาแยงเลยบ่
เดี๋ยวว่า ฮะ
เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งมาแยงบ่พูด
อือ
โอ
โอ
อื้อ
้ สมอยเลย
เออ เคยมอยเลย
เลี้ยงใหญ่แล้วเลี้ยงน่ะบ่ ใหญ่ซำใดเลี้ยงนะ เลี้ยงลูกอันว่าผู้ที่แม่เอา มาเลี้ยงหันใหญ่ซำใดเพิ่นจังได้หนีไปนะ
โอ้ยดูแดดแข็งน้อยๆหันแล้วลูกโอ้ย
มันนี่เอามาเลี้ยงใหญ่เป็นบ้าแล้วบ่แม่แม่ตุ
เออเออเออ ยังน้อยๆที่นี่แต่ยังแดง
อ๋อ
โอ้บัดแล้วเพิ่นใหญ่แหละเพิ่น
เออแม่แม่ก็
ต้องขออภัยเนาะเพิ่นหูนักเนาะ
เลี้ยงเอา เดี๋ยวว่า
แม่น
หน่อยเพิ่นฮู้บ่
นี่นะ
ใหญ่แล้วบ่ลูกเจ้าจะได้ไปนะอันเอามาเลี้ยงอ่ะใหญ่อยู่บ่
บ่อยากได้ยิน
เพิ่นก็ใหญ่อยู่บ่อันว่าลูกเจ้าที่เอามาเลี้ยงแต่ยังแดงๆเนี่ย
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว บัดนี้นั้นก็ใหญ่มาเลยเขาก็ไป
ไปใช้ชาตอนนี้นะ
โอ
แล้วบัดนี้ฮะเอ้ยได้ไหนจัง
้ ก็คือ ก็คือว่าเพิ่นเลี้ยงใหญ่แล้วรถ
เออ เลี้ยงไงแล้วคุณเฒ่าบ่มีลูกเอ้ย
โอ
โอ
แม่ก็อ้ยู่
้
เลี้ยงใหญ่แล้วบัดหนีป้าผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวคือ
ผู้เดียวเฮ้ยได้ไหน
บ่
เก่า
บ่มีบุญคุณเลย
อืม บ่เคยมาเยี่ยมมาคอยจังเทื่อลูกเอ้ย
โอ
อืม
้
เออแต่ว่านี่ได้
เนาะ ว่าแล้วก็ไปตาดูโตนทั้งไม่ใหญ่อยู่ได้นี่
อยู่ไป ไว้ที่แหละ
อืมทั้งแม่เพิ่นนี่ก็
เออ
บ่ถาเบิ่ง
เออ เฮ็ดนี่ได้
เจ้าว่าเหยียบแปดสิบกว่าแล้วจักเนาะบ่สุกเนาะ
อยู่ไปไว้ที่แหละก็อยู่น้ำบ้าน้น้ำ
โอ
เบิ่งนี่เนาะ
เมือง
แปดเก้าสิบได้แล้วเนาะ
เออคือว่านี่ได้บ่
พุ่นบ่คือยังคือยังตัดไม้ได้ซะว่าแล้วก็
เนาะ
เออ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 
ลูกเราแข็งแรงบ่
แม่นจำเป็นแล้วเนาะ
อ๋อแข็งแรงได้แม่นๆ
เออเออเออ
อ่า
เออแล้วก็
ข้าวแม่ตู้นะเอามาแต่ใช้มาม่าหนึ่งกินเองนะ
เออเข้านี้
แม่น
เข้ากับลูกนี่แหละมาช่วย
โอ้เรายูทูบเบอร์มาถ่ายละเอามาช่วยเหลือบ่
เอ้ย จ้า
โอ
เอ้ อเออ
เป็นทางไผเอามาให้ทางแม่เฒ่า
แม่นไผชื่อจังใดแม่ฮู้จักบ่
ไปก่อน ลืมลืมชื่อเขาแล้วเจ้าค่ะ
<laughs>
เพิ่นใช้รถใหญ่เอามาให้บ่
ลืมชื่อแล้วเว้ย
เพิ่นใช้รถใหญ่บ่
บ่จัก เออ บัดนี้เบาลี่บ่
โอ
โอ้
ยังจำได้อยู่โอ้
้
โอ้ยังจำได้อยู่
จำได้
โดยโดย
ยังจำได้อยู่พี่น้องเลย
แม่นบ่ลีพี่น้องเอ้ย
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วแต่จังว่า
แม่นแม่น
เออเออเพิ่น
อื
คือ
ได้
ม
เบาลี่
เบาดีเพิ่นน่ะเนาะ
บ่ลีบ่เตียงแบบ
เบา จัง
เบาดีเบาเตีย
นี้บ่
เออแล้วก็ตะกี้หันกับเพื่อนนี่หันกับ
ไผ
สาวบุญ
โอ้จำได้จำได้โอ
โอ้แสดงความจำเรา
เออเออ้
ความ
อย่างนั้น
เออ
จำเพิ่นยังได้อยู่
โอ
เออฉัน
พี่น้องเอ้ย
้
ได้
อ่า
เฮือนนี่เนาะ
สาวบุญเลยกะ อัน ผัวเพิ่นหันกะจักกี่จังละ ก็รู้ว่า
อืม
ชื่อผู้ชายบ่รู้ว่านี่ไดแหละ แม่ก็บ่จักค่ะเพิ่
อืม โอ
อืม
นมา
้
เออตั้งเรือนฉันก็บ่มีบ่อนอยู่ อยู่หกการด้วย
โอ้ดินนี่บ่แม่นดินแม่บ่
เออ ก็ได้ เออเลยบัดนี้หันมาสร้างอยู่นี้
โอ
ดิน้หันก็คือว่าแล้วช่างอยู่หงแล้วก็ จนเป็นที่ใด
อืม
เออมาสร้างมาสร้างอยู่นี่ค่ะมีแต่ดอนมีแต่ปีจังแล้ว
อ
เฮ็ดืได้ได
ม
อืม
เออ
อืม
มาสร้างจนเป็นเบิด เออ แล้วก็บุพุ่นไม่ยังแล้วอุ้ยยายุง
อ๋อ
อืม
เออนั่นเอง
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วมาสร้างเอา
ชีวิตคนเฒ่าเนาะที่
มาทางเอา
เนาะ
บ่มีผู้ลูกหลานเบิ่งแยง
แต่ก็ เป็นนั่นแหละ
อันที่ลูกเพิ่นเอามาเลี้ยงก็บ่มีบุญคุณต่อทางแม่ใหญ่เฮาเนาะพี่
แม่นลูกเต้าก็บ่มี
แม
น้องเอ้ย
โดย
เอ่อ
น
เรียกไงมาแล้วบัดเปิดนี่อาลาด
เพิ่น
เนาะ
บ่มาเยี่ยมมาคอย
ไปเอาเมียอยู่ไสอันเมียอันผู้ลูกผู้ที่เอามาเลี้ยงนะตอนนี้
ฮะ
เพิ่นเอาเมียบ้านใด
แม่น ลูก
แม่ฮั่น
ลูกของแม่เอามาเลี้ยงนะเพิ่นไปเอาเมียอยู่ไสตอนนี้
แม่ตาย
อื
<laughs> โอ้ยเพิ่นบ่ได้ยิน
ม
เพิ่นบ่ได้ยินก็ขออภัยนำ
คักพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่หันตายแล้วเอามาเลี้ยงลูกโอ้ย
แม่น โอ
โอ
โอ้
้
โอ้
แม่ตาได้เอามาเลี้ยงบัดนี้
เออ บัดนี้หันกะลูกอันแม่นี่หันตายแล้วผู้ชาย
อืมโดย
เออ
โน
ผู้ชายเนี่ยถือบุญมีหันก็ดี
อืมอืม
อ่า
อืม
แล้วก็ เข้าโรงเรียนแล้วก็ไปหาอยู่หากิน น้ำหมูน้ำโคนี่แหละกับ เออน้ำ นั่นนั่นแหละ แม่ก็บ่จักซัก แต่ว่า
โดย
อืม
มันเป็นมาฉันเลย
โดย
แล้ว
โดย
ตาย เออบัดนี้หันก็ เอาลูกมาแทนเออเอาลูกเขามาเอามาเลี้ยง ยังแดงแข็งเลยน้อยเอ้ได้ไรจะว่าได้ไปปัวอยู่
โดย
พุ่นหั่นแหละลงท้อง
โดย
โอ
อืม้
เออ
โดยโดย
เพิ่นมาช่วยบ่ว่าดอกแม่ก็อึดหิวนี่แหละ
อืม
โดย
เออ อืม
โอ้เนาะ
คงหมออยู่โรงเรียนเนี่ยเพิ่นช่วยเงินหัน ชาวกีบ
สาวกีบ
สัตว์สัตว์ตั้งแต่กี้
เออ มา
ป
ของเราเนี่ยเนาะ
ได้เขา
า
ข้าวกีตะกี้ก็หลายเนาะ
เขาหันชงปัน
โอ
เออ
้
เออเพิ่นช่วยนะ
ข้าวสองพันกับเงินชาวกีบเนาะ
อืม
โดย
เออเออเออ
บ่ได้หน่อยได้คือ
แล้วเพิ่นให้กิน
คันว่าไล่เป็นเงินเฮากูมือนี่
คือว่า
มันซ้ำสองล้านคุมื้อนี่บ่เนาะ
เออชโลมบ่
คุณแหละ
อืม
เออ
เงินตะกี้เป็นราคาเนาะ
ชโลมเข็มบ่
เออ
ว่าซั่น หาน้ำนม
โดย
อืม
เพิ่นบ่ให้กินบัดนี้ฮะ
อืม
เออแล้วก็เที่ยวเป็นกระปูกาเป้าหั่นแหละ มัด
โดย
มัดแม่เลี้ยง อันนั้นแหละ คนเฒ่าบ่มีเฮ็
อ๋อ
โอ
ดได้
้
บัดนี้
โดยโดย
โอ้
โดยโดยโดย
จักเพิ่นไปบ่อน เออจักเพิ่นไปใช้มาใช้เพิ่นบ่มาเยี่ยมมาคอยแม่นี่ล่ะ
โอ้เลย
อยู่ซื่อๆ
อืม
เพิ่นไปแต่ดนบ่ทางแม่
จังว่า ฮะ
เพิ่นไปได้จักปีแล้ว
โอ้ได้ สามสี่ปีเลยละ
โอ้หาสิ
โอ้
อืม
ไปนี่เด้เนาะ
อ่
เออ
โด
า
แล้วก็แม่ก็อยู่ผู้เดียวแล้วแม่ยังหนุ่มตะกี้อะ
ย แล้วเมื่อก่อนนี่ โดยเมื่อก่อนนี่เพิ่นก็อยู่นี่อยู่
อืม แม่ก็ เออ ดำหน้าน้ำเขาแม่ก็ยังหนุ่มอยู่ดอกเดี๋ยวนี้หัน เฒ่าไปแล้วลูกเอ้ยก็บ่
แม่แม่
แม่น
มีเหือบ่มีแห้งบ่ได้ไปไส
โดย
อยู่ซื่อๆ
แม่
เออคันบ่พุ่นบ่คุมอยู่คุมกินกับลูกนี่แหละเออ
อืม
ลูกมาช่วยเพื่อนกับลูกนี่แหละเออ
โดย
อื
อืม
ฉันเลย
ม
เป็นว่าฉันเลย
ถ้าเกิดว่าเรายูทูบเบอร์พวกเฮานี่บ่มาซอยนี่แม่ตู้นี่
ฮะ
สิ
เฮ็ดได้สิมีข้าวกินเนาะ
แม่
แม่น
เออ
ข้าวนำจำปานะ
เออ
แม่น
เออ
เราบ่ยินเนาะ
ถ้า โอ้ถ้าได้จักสอบหนึงนี่ก็คือสิดนอยู่เนาะแม่เนาะ ข้าวสารสอบหนึงนี่ กุ้มบ่สองเดือนสามเดือน
<coughs> วันนี้เห็นเพิ่นเป็นธงเพิ่นมาช่วยอะนะ
โอ้เป็นธงเพิ่นบ่ได้
อืมเป็น
เออ
ซอยเป็นซอบเนาะ
เป็นธงเออเพิ่นมาช่วยเบาลี่อ่ะ
อืม เป็นธงก็คือได้
เออ
แต่โดนเติบแล้วบ่เนาะเพิ่
กุ้มเติบบ่
เออเออ
นมาช่วยนะ
ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
แม่กะฮู้อยากนักเลย
ยังอยู่บ่เข่าที่อันว่าเบาดีเอามาให้นะแม่
เออเออมีกับมีอยู่ดอกลูกเอ้ย
อืม
ยังหลายอยู่บ่
เออ เออให้หลายกับบ่หลายแล้วโอ้โหสอง
อยากเบิดแล้วนี่นี่เนาะ
ยังยังถุงนึงเดียวดิฮะ
เออยังถงหนึง
เอ
อัน
เอ
อ
สองถุงนั่นกินเนี่ยแหละ
อถงห้าโลหั่นบ่
ถึงห้าหรือหรือถึงละโลนั้น
อืม
ธงห้าธงห้าโลเนาะ
เออ
เอ อ
โลนั่น
เพิ่นให้อะเพิ่นให้มานั่นสองถุงบ่
นั่นแหละ ฮะ
เพิ่นให้แม่มาจากถุง
เออเทื่อละทงก็มี
โอ
เทื่
้
โอ้
อชงทงก็มีใช่ป่ะ
อ
เจ้า
เออแล้วก็กินไปแม่นี่นะ
ืม
เพิ่นให้ข้าวแล้ว
ฮะ
บัดหนึ่งข้าวสุกเรียบร้อยแล้วแม่กินข้าวกับหยังบัดนี้แม่
นึก
แม่นึ่งข้าวสุกเรียบร้อยแล้วแม่กินข้าวกับหยังบัดนี้แต่ละมื้อนะ
เอาแล้วเชื่อว่าเพื่อนเอามาเลยกับป้าเพื่อนเอาให้กิน้นะนะ
โอ
ชาวบ้านบ่เอา
โดย
เออกับป้าเลยก็
ให้นะ
โอ้กับ
มีมี
ของปลาเพิ่นให้อะนะ
อ๋อเพิ่นว่าบ่
อืม
เออจัง
เป็น
แม่น
เลยวะ
โอ้
อ่า
อืมอืม อืมเนาะ
มือนั่นนั่นเพื่อน
ตายตน
จังซี่ได้พ่อแม่พี่
เอาให้
เนาะ
น้องเอ้ย
เออ
อ่ะอันนี้แหละชีวิตความลำบาก
ให้เพื่อนมา
อืม
เออ
บ่มีผู้
จักอ้ายจังโดนละ
เบิ่งผู้บังแยงเนาะ
แม่ผู้เป็นหง
บ่มีลูกมีหลานพี่น้อง
จะว่า
อืม
เออว่าไปหาแม่แม่นี่บ่เห็นบ่จัง
คนเดียว
เออ
โดย
บ่เห็นแล้วแม่ก็ไปซื้อปลาเออไปซื้อปลากินจ้ะนะเออผมมีอันกินเลยก็ไปซื้อปลาอยู่
โอ้
แม่ก็มีเงินอยู่บ่ซะบ่แม่
คนนั้นอยู่ในบ้าน ว่า
บ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ก็มีเงินอยู่บ่ซะไปซื้อปลานะ
ได้เงินมาแล้วใช้ไปซื้อนะ
เออ
ได้เงินมาแต่ไสไปซื้อปลาแม่ใหญ่นะเงินน่ะเอามาแต่ไส
เงินเพิ่นให้แล้วเอาให้อะนะ
โอ
ชื่อปลา
อืม
้
นะ
อืม
แล้วก็ไปซื้อปลาเพิ่นบ่ได้มานี่แล้วก็พาวมาแล้วบัดนี้เออเพราะเขาว่าบ่มีคนอยู่เฮือนไม่ใช่ดิ
อื
อื
มีคน
ม
ม
อยู่เฮือนเลยก็พาวมา
กินนี่บ่
เออไปเลยเมื่อเด้อ
อืมอืม
เมื่อเลยเพิ่นเมื่อก่อนเมื่อก่อนเพิ่นมาอีกเพิ่นไป
อืม
เอ่อแสดงว่าเฮา
<laughs>
ว่าอ้ายเพิ่น
มาถามพวมเข้ามาหันเราเว้าเรื่องเดียวนี้นะ
ทีนี้ ใจที่ว่านี่ได้เลย
ผมค่อย
อืม
แม่
เข้ามาแล้วค่อยถามหาลาวเด้
เออ
เอ
โดย
เออเออ
อ
อื
เออ
อืมอืม
ม
เงินน่ะเพิ่นเอาให้
แล้ว ไม้อันนี้ไผตัดมาไม้ไผ่นี่เฮ็ดได้จังแบกได้นี่
ไม่
ข้าวตัดนั่นเลยก็แม่คออยากให้น่ะผักตูโอ้ชันเลยก็
ประตู โอ้ยสิเฮ็ด
หัดผักตู
เฮ็ดประตู
ให้ได้ได้เนี่ย
โอ้ย
ไผสิเฮ็ดบัดนี้แม่บ่เฮ็ดเองนะ
ฮะ
แม่บ่สิเฮ็ดเองนี่นะเฮ็ดประตูนะ
เออ เออจะว่าได้แล้วแม่นี่แหละฉันเอา
โอ้แม่สิเฮ็ดได้อยู่บ่นี่น่ะ
จับเอาเฮ็ดได้ฉัน
ถือว่าเก่ง
อื
เออแม่น
เนาะ
ม
ไผบ่มีลูกมีหลานเออ
อืม
โดย
ลูกบ้าน บ้านเมืองให้ได้ได้ฉัน
โอ
อืม
เออเขาบ่สิเฮ็ดให้บ่
้
อื
เออ
โดยอ่
ม
โอ
าถ้าพี่
้
โอ้เนาะ
น้องเอ้ย
แม่นี่แหละเฮ็ดไป
ใจตนทั้งแม่ใหญ่เฮา
ว่าสิละ
โอ้
อืม อันนี้ก็
อืม
ขออนุญาตเบิ่งทางเฮือนเบิ่งทางซานเจ้าหน่อยหนึ่งได้บ่แม่เฒ่านี่
เฮ็ดแล้วก็เมื่อยเลยไงแล้วก็เช้า ใช่ป่ะ
โดยได้ยินบ่แม่ ขออนุญาตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานหน่อยหนึ่งได้บ่
ฮะ
ขึ้นขึ้นเบิ่งหน่อยหนึ่งได้บ่เฮือนซาน
อะโล
ขออนุญาตขึ้นไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเจ้าหน่อยหนึ่งได้อยู่บ่
เออได้ลุยเออขึ้นรถ
เออไป เบิ่งกันเนาะ โดย
อืม
แม่ขึ้นได้อยู่บ่นี่นะ ขึ้น
แล้วเป็นอย่าง
โดยขึ้นพาเบิ่งลูก
<laughs>
เออ
พาลูกขึ้นเบิ่งอยู่หั่นเนาะ
เออ เออ
อ่า
อ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออได้ดอก
ทางแม่ใหญ่เฮาว่าสิไปซื้อปลากินนี่เนาะ
อ่าว่าจะไปซื้อ
เออ
อ่าพ่อแม่พี่
ปลากระป๋อง
แม่น
น้องเอ้ยเพื่อนชาน
เนาะ
ใช้ปลาอยู่นะปลากระป๋อง
บอลเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่นี่ไง
โดย
เงินแม่นั่นมีหลายอยู่บ่ซะ
ว่าถาประตูเพิ่น เอาผ้าอ้อมมาอยู่นี่นะ
อืมเด้อ
เบิดละบ่เงินน่ะสิเบิดแล้วเงินน่ะ
โอ้ยเนาะ
เบิ่งโลชีวิต
เอ้า
โดย
ชีวิตคนเฒ่าอยู่ผู้เดียวตามลำพังพี่น้อง
บ่ถามนี่แล้ว
ชื่อกิน
โดย
แม่น
แม่ไม่ได้เป็นใจ เป็นไปเป็นมา เออ
ถือว่าโอ้ยหนักพอสมควรเนาะ
อืมกะว่าจะ
แล้ว
ทั้งลูกนี่กะว่าจะเอาเงินให้ทั้งแม่แน่นะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินน่ะนะ
อะไรฉัน เออเออจ้า
ได้ข้าวต้มขนม
แต่แม่ใหญ่เอ้ย
เออ
เนาะ
โอ
เออเอ้อ
อืมทางทีมงานเฮากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะสมทบกันคนละเล็กละน้อยเอ้าบ่สุก
สมทบอ่ะทางเบาสุกกับสมทบนำมา
อ่ะโดยอ่ะสมทบกันเบาถากันเนาะอ่ะ
เลย
อ่าสมทบเด้อ
คนละเล็กละน้อย
เออนะแม่เด้อเนาะ
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะแม่ใหญ่เด้อ
สาธุ
โอ
ให้อ้ยู่ดีมีแฮงนะบัดนี้นะ
ย อยู่ดีไม่แห้งเนาะ
อืม
ด้วย
จังไดก็
ดีมีแฮง
สู้ๆแม่เอ้ยเนาะ
อ่
ได้ไร
อ้า
าโตพี่น้องเนาะ
วโดย
ให้ลาภให้รวยไปเมื่อหน้าลูกเอ้
โดย
เจ้า
โดยส
อ่าทางลูกก็สม
ย
าธุ
แย่งแข้งขอบ
ทบนำแม่ใหญ่ พอได้ซื้อยาซื้อ
โดย
แม่ฮะ
กินแม่ใหญ่ฮะ
แม่น
อ่า
จ้า แล้วก็ชื่อยา
ยายัง
ชื่อยาเจ็บ
อืม
อ่า
มาเป็นยาชื่อยาเรื่องถือคันเพิ่นชื่อให้
โดย
เอ่อ สองอันเออยา
อ่าแม่ใหญ่ลูกให้ สมทบทุนน้ำหมู่พอได้ซื้อยาซื้อ
จ้า
โดย
กิน
เนาะไปซื้อยาเพิ่
เออ ส
แม่นไว้ซื้อยาไว้
นก็ได้พี่น้อง
าธุ
ซื้ออิหยังก็ซื้อแล้วแต่แม่
ลูก
โดย
ใหญ่เพิ่น
ให้ลาภให้รวยเลยเสียว
โดยบ่เป็นหยัง
อ่
เออ
แม่ใหญ่บ่
าถูกเนาะ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โดย
โดย
คือผักจานหอบ้านให้
พี่น้องเลย
อ่
เมือง
เอาพอแหละแม่ใหญ่เอ้ย
าถูกโดยเอาพ่อนะแม่เนาะ
เออให้ อยู่ดีมีแห้งลูกเอ
โดย้
ยแม่
โดย
เออให้ได้จะว่า
โดยตามมานี่เนาะ ยามทางแม่ใหญ่เพิ่นเมื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยจากสั้นกาทางลูกนี่สิขอตัวกลับมันกลับเมื่อบ้านเมื่อ
แม่
กลับเมื่อเด้อแม่เด้อเด้อ
เฮือนก็เด้อแม่ใหญ่เด้อ
จ้า
อ่ะอายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ดี
โดยอาสบายดีแม่ใหญ่
อาสบายดี
มีแฮงเด้อแม่เด้ออ่าสำบายด
อาบายบายอยู่ดีมีแฮงบัดนี้พี่น้องเอ้ยสาธุ
ีโดย พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ้าเด้อ เบิ่งเงินเบิ่งซานมันก็ตั้งบ่าวทาครับ อีตนเพิ่นอ้าอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องอายุนี้ บ่าวทาบ่ต่ำกว่าแปดสิบปลายปี บ่มีไผ โอ้เด้อดูว่า หนักพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเลย อยู่ก็อยู่ผู้เดียว เงินสามพันสองอันนี้ก็เป็นทางเพิ่นเฮ็ดให้สาบุญบ่เพิ่นเว้านะ ทางเบาเตียงเบายาวแม่นทางเบาเตียงเบาดีเพิ่นก็ได้ เข้ามาหาทางมีตู้เพิ่นอยู่เพิ่นว่าเนาะเอาเขาเอาน้ำมาให้ เพิ่นมาอ่า ทางเบาทาก็อ่ะซะ เบาทาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางเบาทาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องท้ายนี้เบาทาก็สิได้กลับเข้ามาสำบายดีสำบายดี